ครับก็สวัสดีครับผมวอร์มท่าเสานะครับก็พบผมอีกเช่นเคยนะครับก็มีสาระความรู้ดีๆมาแบ่งปันอีก เหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูนี่เลย อ่าเป็น เนื้อผงมั่งนะครับเนื้อผงนะครับอ่าเป็นพระปิดตาหูกระต่ายหลวงพ่อเอียนะครับอ่าก็จะเป็นเนื้อว่านผสมนวดนะครับอ่าองค์นี้รุ่นนี้นะครับออกในปีหนึ่งหกนะครับ อ่านี่นะครับก็รุ่นนี้ผมเคยทำลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเนื้อออกโซนน้ำตาลนะครับอ่าส่วนวันนี้ได้เนื้อออกโซนเนื้อเกสรหรือเนื้อสีขาวมานะครับอ่าซึ่งพระปิดตาหูกระต่ายหลวงพ่อเอียนะครับอ่าก็จะเป็นเนื้อว่านผสมนวดซึ่งองค์ไหนนะครับที่ ที่แก่นวดนะครับก็จะออกเป็นโซนน้ำตาลถ้าแก่มากๆเลยจะเป็นสีดำไปเลยนะครับอ่านี่นะครับก็จะออกเป็นสามโซนอย่างนี้นะครับอ่าส่วนองค์นี้ก็จะ ก็จะไม่ได้แก่นวดนะครับอ่าก็จะเป็นออกโซนสีขาวพอดีมีโอกาสได้มาก็เลยมาทำคลิปให้ มาทำคลิปแบ่งปันนะครับอ่าส่วนออกโซนสีน้ำตาลก็ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับอ่าส่วนวิธีการดูก็คล้ายๆกันเลยนะครับอ่าดูเหมือนกันเลยนะครับดูเหมือนกันเลยอ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูนะครับพอดีได้ได้เนื้อโซนโซนนี้มานะครับก็เลยอยากจะทำคลิปแบ่งปันนะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนี่นะครับ อ่า ขั้นแรกนะครับอ่าปิดตาหูกระต่ายหลวงพ่อเอียนะครับให้จำพิมพ์ให้แม่นเลยนี่นะพิมพ์นะครับต้องคมชัดนะครับเห็นไหมใบหูติดคมชัดนะครับเป็นเส้นเป็นสันนะครับเห็นไหมนี่นะครับองค์นี้นะครับมีการผ่านการใช้มาบ้างนะครับอ่าเนี่ยครับถ้าส่องจะมีการผ่านการใช้มาบ้างนะครับเห็นไหมนี่นะครับอ่าจะมีตรงมีรายละเอียดเหมือนสัมผัสมือมาอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับด้านหลังก็มีเหมือนผ่านการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะครับนี่นะครับอ่าผ่านการใช้มาแต่ความคมนะครับยังอยู่เลยนะครับเห็นไหมดูยันนะครับคมเป็นสันนะครับคมมากๆนะครับอันนี้ต้องจำพิมพ์ให้แม่นนะครับอ่าตัวเก๊นะครับ อ่าตัวเก๊ต้อง ที่พบเจอนะครับใบหูส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติดอ่าใบหูส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติดนะครับอ่าถึงองค์ไหนติดแต่จะไม่มีเสี้ยนข้างในนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะเขาจะมีเสี้ยนข้างในนี้นะครับอ่าแล้วก็ส่วนขอบตรงนี้ขอบตรงนี้จะไม่โค้งสวยแบบนี้นะครับอ่าที่ผมพบเจอนะตัวเก๊นะครับขอบเนี่ยจะไม่โค้งสวยอย่างนี้นะครับอ่าจะจะโค้งเบี้ยวบ้างนะครับอ่าชิดเข้ามาในบ้างเล็กบ้างนะครับอ่านี่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยเดี๋ยวลงลงกล้องให้ดูอีกทีนะครับ อ่านี่ดู อ่านี่ดูใบหูต้องคมชัดอย่างนี้นะครับองค์นี้ขนาดผ่านการใช้มานะครับเห็นไหมอ่าตรงช่วงนิ้วมือปิดตานะครับเห็นไหมบางองค์ถ้าไม่ผ่านการใช้เลยนะครับจะเป็นนิ้วติดชัดๆเลยนะครับอ่าองค์นี้อาจจะเป็นปื้นๆหน่อยครับอาจจะเหมือนสัมผัสมือมานะครับอ่านี่นะครับอ่านี่ครับเห็นไหมใบหูคมชัดแล้วจะมีขีดขีดข้างในนะครับวิ่งออกมาเห็นไหมขีดข้างในวิ่งตามแนวหูมาขีดหนึ่งนะครับอ่านี่นะครับอ่านี่นะครับ อ่านี่ดูเห็นไหมตรงนี้วิ่งออกมาสองขีดชัดเลยไหมครับเห็นไหมอ่าซึ่งของเก๊ตรงนี้นะครับที่ผมพบเจอถอดออกมาแล้ว ใบหูส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดนะครับไม่ค่อยติดอ่านี่นะครับอ่าตรงนี้ก็พิจารณาจ่ายตังค์ได้นะครับอ่าใบหูคมๆชัดนี้นะครับอ่าต่อไปนะครับ อ่าร่องตรงร่องมือนะครับเนี่ยร่องมือนะ ร่องมือนี่ครับจะลึกมากร่องมือที่พนมนะครับอ่าที่มาปิดตานะครับอ่าตรงแขนร่องแขนนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู จะคมคมชัดลึกมากนี่นะครับดู ดูนะครับอ่าเนี่ยจะคมชัดลึกมากนะครับ อ่าถ้าส่องไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะพอดีพระอยู่ในเลี่ยมนะครับอ่านี่นะครับอ่านี่นี่นะครับชัดเจนนะครับอ่านี่นี่นะครับคมชัดลึกมากอ่าแล้วก็จำมวลสารเขานะครับเห็นไหมมวลสารน่าจะเป็นงี้เลย นี่นะครับมวลสารนะครับอาจจะมีไขๆขึ้นมาบ้างนะครับเห็นไหมหลวงพ่อเอียนะครับถ้าเป็นพระผงนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นเนื้อเกสรหรือพวกสมเด็จขาโต๊ะอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเนื้อเขาจะมีลา มีลาแดงขึ้นนะลาแดงขึ้นนะครับอ่าแต่ปิดตาหูกระต่ายนะครับก็จะมีเป็นนี่นะครับดู นี่นะเป็นลาลาหรือหรือเรียกว่าลาแดงก็ได้นะครับเห็นไหมนี่นะครับจำเนื้ออย่างนี้นะครับอ่ามวลสารอย่างนี้นะ นี่นะครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ อ่าเห็นไหมเนี่ยจะมีส้มๆๆนะครับอ่าหรือเรียกเรียกว่าลาแดงก็ได้นะครับอ่ามันจะเมื่อผ่านกาลเวลาเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับอ่านี่ นี่นะครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับอ่านี่เดี๋ยว อ่าพระผงหลวงพ่อเอียนะครับที่เป็นเนื้อขาวหรือเนื้อเกสรนะครับอ่าส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยแก่นวดนะนะครับก็ส่วนใหญ่จะมีลาลาอย่างนี้ขึ้นนะครับสังเกตได้เลยนะ นี่นะครับอ่าหรือเป็นสมเด็จขาโต๊ะอ่า สมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อเอียอะไรอย่างนี้นะครับจะมีลาแดงขึ้นหมดเลยนี่นะครับอ่านี่ก็จำพิมพ์ไม่ชัดๆนี่เลยอ่าแล้วก็เนี่ยนะครับกลีบบัวชัดๆเห็นไหมองค์นี้ผ่านการใช้บ้างไหมครับเห็นไหมเหมือนมีรอยสัมผัสมือนะเห็นไหม นี่นะครับแต่ความคมยังอยู่เห็นไหมตามจุดต่ำๆตื้นๆนี่ครับหัวขึ้นหัวเข่าอย่างนี้นะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับนี่เลย เห็นไหมครับเนี่ยจะคมมากเห็นไหม แบบอ่าจะคมชัดลึกมากนะครับตามร่องนะครับเห็นไหม เนี่ยครับ อ่าเนี่ยนะครับอ่าชัดไม่ชัดไงต้องขออภัยนะพอดีพาดอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับเห็นไหมมันจะคมงี้เลยอ่านี่นะครับ อ่าจำพิมพ์ได้แล้วนะครับจำพิมพ์ได้แล้วนะครับอ่าร่องตรงนี้ชัดๆอ่าตรง หูนะครับตรงหูนะครับตรงหูตรงหูพระนะครับองค์พระนะครับจะมีเสี้ยนวิ่งออกมานะครับอ่าคมๆอย่างนี้เลย นี่นะครับจำพิมพ์ได้ก็ปลอดภัยนะครับรุ่นนี้นะครับของเก๊ที่พบเจอส่วนใหญ่พิมพ์จะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเหมือนนะครับอ่าลืมบอกไปนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอาจจะมีหลายไซส์เลยอ่าหลายไซส์เลยแต่ความคมนี่ ความคมรายละเอียดอะไรดูเหมือนกันเลยนะครับดูเหมือนกันเลยอ่าส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับอ่าก็เป็นยันนะดูตรงยันตรงนี้นะครับตรงยันที่เป็นเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับสามสามสามเส้นอย่างนี้นะครับจะคมมากๆนะครับจะคมมากๆอ่าคมเป็นสันเลยนะครับคมเป็นสันองค์นี้ขนาดผ่านการใช้นะครับ อ่านี่นะครับขนาดผ่านการใช้มาเห็นไหมดูพยายามดูต่ำๆเห็นไหมดูร่องตื้นๆลึกๆนะครับเห็นไหม คมเป็นสันนะครับเป็นสันเหมือนกำแพงเลยนะครับเห็นไหมชัดมากๆนะครับเห็นไหมอ่านี่นะครับเนี่ย แม้บางจุดมวลสารนะครับมวลสารพ่อจะจะมีไข่ขึ้นเห็นไหมเนี่ยครับจะมีแค่ไข่ขึ้นอย่างนี้นะครับอ่าส่วนใหญ่จะมีไข่ขึ้นอย่างนี้เห็นไหมอ่าไข่ขึ้นหรือไม่ก็ลาแดงขึ้นอย่างนี้นะครับอ่าของหลวงพ่อเอียนะครับส่วนใหญ่จะมีแทบทุกองค์นะครับอันนี้ทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับต้องให้ดูง่ายขึ้น อ่านี่นะผมคมและชัดนี่เลยอ่า เนี่ยนะครับโอเคนะครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูนะครับปิดตาหูกระต่ายนะครับก็วิธีการดูเหมือนกันกับคลิปที่ผมทำลงไปเลยนะครับแต่องค์นั้นจะเป็นโซนออกออกแก่นวดสักหน่อยนะครับอ่านี่ก็พอดีได้องค์ที่ออกออกเนื้อออกออกเนื้อโซนเกสรหรือเนื้อขาวนี่นะครับก็เลยมาทำให้ดูนะครับครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูปิดตาหูกระต่ายหลวงพ่อเอียนะครับอ่าปีหนึ่งหกนะครับอ่าส่วนท่านไหนนะครับที่ดูคลิปผมนะครับอ่าเรามีพระเครื่องนะครับที่ตรงตามวิธีการดูที่ผมบอกทุกๆคลิปนะครับสามารถส่งมาปล่อยผมได้นะครับอ่าผมยินดีรับเช่านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับอ่าก็สามารถส่งมาปล่อยผมได้เลยได้เงินสดผมแน่นอนนะครับอ่าถ้ามีตำหนิทุกอย่างตรงตามที่ผมบอกลงไปทุกๆคลิปที่ผมทำลง YouTube นะครับอ่าส่วนท่านไหนนะครับดูแล้วชอบรู้ว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมบอมท่าเสาด้วยนะครับอ่าเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับอ่าก็ครับก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมบอมท่าเสาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับก็สวัสดีครับ